เนอะ
แล้วมึงไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออ
พี่บอกครับขออนุญาต
ครับผม
แข่งไม่ทันแล้ว
เซ็น
คมแฝก
คมแฝกสักนิดหนึ่ง
อักขระให้ผมหน่อยครับส่งมอบ
นี่เหมือนพวกครูบา
อ่ะถือนะ
มาเดี๋ยวทุกคนจ๋าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวบุ
อาจารย์ไปทุกวันแล้ว
พี่ป๋อมีของเท่าไหร่นะ
มจะชิมให้ดูนะคะ สอง
20,000
หมดแล้วนะพี่
ฮะจริงเหรอ
ใช่ครับพ่อ
ใช่ค่ะ
ได้ละ
บอกยอดพ่อไหม
น่าจะ22,000ประมาณเนี้ยพูด
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะยังไม่ถึง 5นาทีค่ะ
พี่มีเท่าไหร่ไม่รู้
เดี๋ยวนะผม
ขายไปทั้งหมด
ขายไม่เก่งอะผมขายไม่เป็นเลยให้น้อง
ปิดเวลาเลย
แล้วตอนนี้คือ21,000
ช่วยขาย
ชิ้นด้วยครับ ไม่ใช่20,000เป๊ะ21,000 ชิ้น
ไม่มัน 22,000แล้ว
เอาไปเลยเอาไปเลย
ตอนนี้ต้อง22,000แล้วครับ
ยอดขายตอนนี้4 ล้านกว่าค่ะ มึงพี่ป๋อแค่เข้ามา
ว้าว
ใช่
พี่ป๋อแค่ยืนกูตะโกนเสียงดังมาก
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
เอาอย่างนี้อ่ะงั้นเจนพูด
เดี๋ยว ขอบคุณครับ
ตัวเลขเป็นทางการให้พ่อเลยค่ะ
เออ
พี่ป๋อขายได้ตอนนี้เดี๋ยวโดนตะกร้าขึ้นหมดหรือยังตะกร้ายังไม่หมดหรออ้อยตะกร้าขึ้นหมดก่อนมึงรันต่ออีก1
ตะกร้าขึ้นหมดเลย เอาตะกร้าขึ้นหมดก่อนค่ะ
นาทีไป
มาจันรันต่ออีก1 นาทีค่ะ
เอาไป เซ็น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 
ทุกคนจ๋าอีก
ถึงก่อนถึงก่อน
ต่ออีก1นาทีเท่านั้นใครไม่กดพลาดคือพลาดนะราคานี้โอ้โหคือแบบว่าราคาพ่อก็น่ารักมากนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้เปิดใจนะคะกับเม็ดฟู่นะคะใครที่ฮอดอฮอดอนะคะฮอดอ
ฮอดอฮอดอ
ฮอดอฮอดอดอ
ฮอดอแปลว่าอะไร
อะไร
ถ้าคิดไม่ออกก็จะบอกให้ฮอดอแปลว่า
เออ
แปลว่า
พูดไม่ได้อีสัตว์
มาอ่ะค่ะอีก1นาที
การ
ขอบคุณครับ
อีก 95วิสุดท้ายอีก
ขายเจ้าของไม่ได้ขายเลย ขอบคุณครับคุณ
95 วิสุดท้ายค่ะพ่อได้เลย
95 วิอะไรของมึงอะ
50วิไง
95 วิอะไรมึงเป็นไร
กูก็ไม่ยันไหนได้อีห่า
มึงอ๋องอะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ทุกคน
ไม่
โอ้
ค่ะ
บูมแต่ถ้าวันไหนมึงไม่ไหวมึงบอกนะ
สุดยอด
ทำไม
มึงต้องมาเหมือนเดิมไป
โอ้ย
คงต้องมาแล้วล่ะเนาะมันเป็นทีมแล้วใช่ไหม
นะฮะอ่ะทุกคนจ๋า40วิสุดท้ายค่ะ 35
แจกเกม
กี่เม็ดเขาถามว่ากี่เม็ดคะ
1หลอดมี20เม็ดครับผม
20 โห
จริงๆถ้าทานวันละเม็ดก็ได้20วันเกือบเดือนละ
ยาวเลย
ค่ะ
โอ้ผม
นะคะ
ครับผม
อีก 30สุดท้ายค่ะ
ร้อนวิชาว่ะ
คนดูตอนนี้นะคะพี่ป๋อทำสถิติสูงสุด 320,000 คนดู
โอ้
ว้าว
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมบอกเลยว่าเป็นการขายยอดเกือบ5 ล้านที่เงียบมาก
ไม่แทบไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดอะไรเลย
พูด ก็เห็นเขาพูดกันผมก็ไม่รู้
นี่ตะโกนกรี๊ดกระโดดด้วย
ดูนะครับ
เย
จริงๆก็ข้อบคุณทุกคนครับเพราะว่าจริงๆขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะก็ขอบคุณบ้านนี้ด้วยให้อุตส่าห์ขึ้นอีกรอบหนึ่ง
นี่เอ้ย พี่ป๋อ2 รอบเนี่ยรวมเป็นยอดเท่าไหร่นะ
โอเคค่ะหมดเวลาค่ะ
ไม่บอก เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์ไปเลย
พอมาเดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์นะคะ
ทุกคน
เวลาหมดได้ยังบูม
หมดแล้วค่ะ
เวลาหมดแล้วนะขออนุญาต
ขออนุญาตค่ะพ่อมา
เก้าเชิญครับ
นะคะ
เรียกค่ะเขาดาวกันค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
โอ้โห
ขออนุญาต
ตื่นเต้นขึ้นมาเลย
ผมร้อนวิชาป่ะผมอยากตีลังกาทุกคนมาก
โล โอ้โห
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ยิวพออยู่กับพี่ป๋อเหมือนเป็นลูก
เออ
อันนี้คือพระเอกคมแฝกคนใหม่นะครับส่งมอบมาแล้วจากกันเกรียงไกรนะครับ บอกแกแล้วว่า
ก็เห็นว่าชอบ
ผมกำลัง หาทำหนังคมแฝกอยู่ครับทำคมแฝกเป็นหนัง
เออ
แล้วก็พี่ป๋อจะเป็นอาจารย์
นี่เป็นการไลฟ์ทำไมพอมาช่วงผมทุกคนดูเงียบ
ไม่มีอะไรเพราะมันไม่ต้องพูดอะไรเลย
โอ้โห ก็พี่เหมือนเป็นผู้ใหญ่ของเราอะ
ๆเออ เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ซะแล้ว
ใครจะกล้าล่ะ
เอ้ยเอาเลยเอาเลย
นี่ใครอายุเท่าผมนะใครเคยเกิดปี 40
อ่ะสรุปเลยนะค
สรุปค่ะสรุป
ครับ
ะ
ค่ะสรุปค่ะ
ผม
30,000 บ้าน6 ล้านบาทค่ะ
ว้าว
ว้าย6 ล้านบาท
30,000 บาท6 ล้านบาทค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่าน
เย
อ่ะเดี๋ยวพี่อ้ย่าเพิ่งไปเนาะฟังข่าวไม่ดีก่อน
ครับ
เอาฟังข่าวไม่ดีก่อน
ฟังข่าวให้ดีก่อน
ฟังข่าวร้ายก่อน
60,000 บ้านเท่ากับ60ใช่ไหม
60
60คูณ50,000พี่ป๋อจ่ายพวกเรา3 ล้านบาทค่ะ
3 ล้านบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับถ้าเป็นคนอื่นคือเรื่องเงินเนี่ยเขาจ่ายกันหลังบ้านแต่ว่าของเราเราค่อนข้าง
ครับ
เดี๋ยวกูคูณ60มึงบ้าเหรออีบูมเขา
ชัดเจน
ฮะ
30,000 บ้านอีนี่มึงก็ไปปล้นตังค์พี่ป๋อ
เออเกิดแต่กับกูนี่แหละ
ทำแบบนี้กันเหรอ
1.5 ล้าน 1.5 ล้าน
กูนี่แหละ พ่อล้านห้าค่ะพ่อ
ใจเย็น
ไม่แต่พ่อก็ไม่หือไม่อือเลยครับครับครับอย่างเดียวเลย
เอาเถอะคุณจะ
ได้
ได้อย่างเดียวเลย
เอายังไงก็แล้วแต่
เออกูก็ว่าเราขายเขา6 ล้านทำไมเราเอาเขา3 ล้านวะ